สวัสดีค่ะ AutoAtom TV ค่ะ วันนี้เรามาทำไฟฉายฮาโลวีนกันค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ นี่นะคะ แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ แล้วก็มีเทปใสนะคะ มีกรรไกรนะคะ แล้วก็มีสีนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้เทปกาวของเรานะคะ ติดไปที่แกนกระดาษทิชชู่ด้านบนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ติดไปเลย เสร็จแล้วก็ตัดนะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ตัดขอบๆที่เราไม่ได้ใช้นะคะ นี่ออกนะคะ ให้เหลือแต่ที่เราจะใช้ไว้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็ทำเอาไว้นะคะ ให้น้องอะตอมและก็พี่ออโต้เล่นนะคะ เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอันที่เหลือกันให้เสร็จก่อนนะคะ ก็แล้วแต่ว่าอยากจะวาด กี่อัน อยากจะมีรูปกี่รูปนะคะ ไปทำอันที่เหลือกันก่อนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะวาดรูปค่ะ วาดรูปฮาโลวีนนะคะ มาดูกันนะคะว่าคุณแม่วาดรูปอะไร รูปแรกของคุณแม่ก็จะเป็นรูปผีน้อยน่ารักแบบนี้นะคะ วาดรูปแล้วก็ลงสีนะคะ แบบนี้เลย นี่ เสร็จแล้วอีกรูปหนึ่งขาดไปไม่ได้ฮาโลวีนก็ต้องมีฟักทองค่ะ คุณแม่ก็วาดเป็นรูปฟักทองนะคะ อีกอันนึงนะคะ เป็นนี่เลย หลุมศพนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ไฟฉายฮาโลวีนของคุณแม่วันนี้ทำเป็น3รูปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเราจะเล่นกันยังไงนะคะ มาใช้ตัว ไฟในโทรศัพท์นะคะ ลองเล่นดูนะคะ นี่ค่ะ พี่ออโต้ก็ลองเอามาส่องดูนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ เป็นไงบ้างคะ นี่นะ นี่เลย อีกอันนึง นี่ค่ะ เป็นรูปฟักทองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองปิดไฟในห้องมืดนะคะ แล้วก็เล่นกันดูค่ะว่าเล่นออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ไฟฉายฮาโลวีนของคุณแม่นะคะ เด็กๆก็สนุกกันมากเลยค่ะ ก็เป็นไอเดียนะคะสำหรับวันฮาโลวีนในปีนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ